จรรยาบรรณและคุณสมบัติของผู้ประกอบการ ความหมายของจรรยาบรรณการตลาดจรรยาบรรณ Code of Ethics หมายถึงประมวลความประพฤติที่ผู้ประกอบวิชาชีพ การงานแต่ละอย่างกำหนดขึ้น เพื่อรักษาและสร้างเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียงและฐานะของสมาชิก อาจเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ได้ ราชบัณฑิตยสถาน 2000 546 289 จรรยาบรรณประกอบวิชาชีพ Professional Ethics หมายถึงประมวลความประพฤติข้อบังคับ มารยาทที่ผู้ประกอบวิชาชีพ แต่ละอย่างกำหนดขึ้นเพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง ฐานะของสมาชิก ความดีงามรวมทั้งก่อให้เกิดความสงบสุขและความเจริญในตัวคน วิชาชีพ และสังคม จรรยาบรรณการขาย Selling Ethics หมายถึง ความรับผิดชอบของพนักงานขายที่มีต่อสังคม ต่อบริษัท และต่อลูกค้าเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าในอาชีพการขาย จรรยาบรรณของผู้ประกอบการ จรรยาบรรณของผู้ประกอบการต่อลูกค้า ลูกค้า Customer คือกลุ่มบุคคลผู้ซื้อสินค้าหรือบริการธุรกิจจึง ควรมีจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจต่อลูกค้าดังนี้ 1. ปฏิบัติต่อลูกค้าทุกรายอย่างเป็นธรรม กำหนดราคาสินค้าบริการด้วยความยุติธรรม 2. ส่งมอบสินค้าและบริการที่ดี มีคุณภาพได้มาตรฐานตามที่ได้ตกลงกับลูกค้าหรือโฆษณาไว้ 3. ให้บริการที่เป็นเลิศด้วยคุณภาพและประสิทธิภาพ 4. ดูแลและรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม 5. ดูแลความเอาใจใส่ลูกค้าทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน จรรยาบรรณของผู้ประกอบการต่อผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ Product คือสินค้าที่เสนอขายเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภค ดังนั้น ผู้ประกอบธุรกิจควรมีจรรยาบรรณต่อผลิตภัณฑ์ดังนี้ 1. ผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพดีตามที่เสนอขายและโฆษณาเพื่อตอบสนองความต้องการและเป็นที่พึงพอใจแก่ผู้บริโภค 2. ผลิตสินค้าและบริการให้ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Thai Industrial Standard หรือมอก. 3. ผลิตสินค้าที่มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ตามมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โดยระบุวันผลิตและวันหมดอายุชัดเจน 4. แสดงส่วนผสมของผลิตภัณฑ์และเปิดเผยความเสี่ยงทุกประเภทที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค 5. ผลิตภัณฑ์แสดงถึงประโยชน์ต่อผู้บริโภค ได้แก่ ประโยชน์ใช้สอย การแก้ปัญหาให้กับลูกค้าการขายความปลอดภัย ความสะดวกสบาย การประหยัด จรรยาบรรณของผู้ประกอบการต่อพนักงาน พนักงาน employer คือบุคลากรทรัพยากรที่ทรงคุณค่า ของการประกอบธุรกิจ ธุรกิจจึงควรมีจรรยาบรรณดังนี้ 1. ให้ค่าจ้างและค่าตอบแทนและสภาพการจ้างตามกฎหมาย รวมถึงหลักประกันทางสังคมที่เหมาะสมต่อความรู้ความสามารถความรับผิดชอบและผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นธรรม 2. มีการจ้างที่เหมาะสมครอบคลุมค่าจ้าง ชั่วโมงการทำงานวันหยุด วันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดพักผ่อนประจำปี วันหยุดตามประเพณี สุขภาพอนามัยและความปลอดภัย การคุ้มครองความเป็นมารดา ความรับผิดชอบต่อครอบครัว จรรยาบรรณของผู้ประกอบการต่อพนักงาน 3. ไม่ปลดออกเลิกจ้างและไล่ออก โดยไม่มีกฎเกณฑ์หรือเลือกปฏิบัติ 4. ไม่หาผลประโยชน์จากความไม่เป็นธรรม เอารัดเอาเปรียบกดขี่ด้านแรงงาน 5. พนักงานสามารถมีการปฏิบัติตามประเพณีประจำชาติ หรือประเพณีทางศาสนาได้ 6. ให้ความเป็นธรรมต่อพนักงานทุกคน และให้ผลตอบแทนจัดให้มีสวัสดิการที่เหมาะสม 7. ดูแลเอาใจใส่ในสวัสดิภาพความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของพนักงานทุกคน 8. ส่งเสริมและสนับสนุนพนักงานในการพัฒนาความรู้และให้ความก้าวหน้าแก่พนักงานตามความสามารถและความเหมาะสมของพนักงานอย่างเป็นธรรม 9. ประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นธรรม 10. จัดสถานที่ทำงานที่ถูกสุขลักษณะและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีสำหรับพนักงาน 11. ให้สิทธิกับพนักงานในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการใช้สิทธิทางการเมืองภายใต้บทบัญญัติแห่งกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยบริษัทจะไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่เกี่ยวข้องกับการใช้สิทธินั้นๆของพนักงาน 12. สนับสนุนและส่งเสริมให้พนักงานทุกคนคำนึงถึงผลประโยชน์ขององค์กร หรือส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนหลักการปฏิบัติต่อสังคมส่วนรวม 13. ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวและเอกสารส่วนตัวของพนักงานโดยไม่ได้รับอนุญาต 14. ให้ความเชื่อถือไว้วางใจด้วยการมอบหมายงาน และให้คำแนะนำปรึกษาด้วยความเต็มใจ